ไม่ได้ฟังกันนานครับ เราจะไปเรื่อยครับวันนี้ครับของแท้แน่นอนครับ ฟังดนตรีในระบบของผมเองเลยนะครับอยู่ที่ตรงนี้นะครับเวลาจะขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าเสียงไม่ไพเราะจะว่ากันนะครับ ห้ามล้นต่อมันเริ่มผลเริ่มจะเริ่มสะดุดเศรษฐกิจหัวควย เมื่อผู้นำโดยเฉพาะอภิสิทธิ์ เวชชีวาชีวะมันจ่ายให้เราหรือยังสองร้อยมึงจ่ายมากกว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ กูตบมึงเนี่ยเดี๋ยวกูเผาหัวก่อน อย่าต้องเศร้าโศกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะถูกกล่าวหา กบฏคิดทรยศประชนต่อไปให้จำไว้ว่า เอาประชาชนเป็นใหญ่นะอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มึงอย่าไปฟังมันบักน้ำผึ้งอาบยาพิษนะ มึงเอาประชาชนเป็นใหญ่ เอารุ่นเดียวกันมาใส่กันเนาะ เอาออกมา เอาออกมันออกมา บักประพจน์เมื่อคืนนี้ออกมานั่นแหละ อย่าเอาออกมา <coughs> รู้ยังว่า อีประเภาชัยเก้า อีปิยพรธานีเนียม เออซุ่มนี่ตัวหมวดย่ายเรียม ชัยเก้าอ่า ออกไปออกไป สร้างความจันไรให้ประชาชนเถิดนา นายก ยังปล้นเข้ามา จะให้ชาวประชา ทาได้อย่างไร บายที่ถูกกล่าวหาว่านโยบายจากกูตอนนั้นยังเด็กอยู่เลย บายอเรียนเข้ามาแต่มามันดีอยู่แล้วมันแหลมออกมาเอง เมื่อคืนยังเสนอเข้าไปยังสหรัฐอเมริกา <coughs> ข้าวหนองคาย มึงว่าว่าเอ้ย บักสะพานดำอ่ะกุมภาอุดรธานี มึงว่ากูได้ตั้งก้อนหมูที่อยู่อุดรธานี อ่านั่นละ มึงอย่ากวนตีนกู จะให้ชาวประชาอุดรศรัทธาอย่างไรพี่กูอยู่พี่แล้วเล่าพี่ ถมแต่ซุ่มมุกกูเนี่ยของมันแม่นซุ่มกูบ่กล้าให้มันน่ะนะ สี่แยกมันเหลื่อมเนี่ย เออกูไปเอาของเรามาเหรียญหลวงปู่แหวนเออ เหรียญหลวงปู่แหวนเบิ่งบ่ได้ครับต้องตอนเที่ยงครับ เราที่เก็บมารวบรวมของเราไว้เลย เข้าใจไหมอ่ะ มึงจำกูได้วะ อ่านั่นแหละมึงอย่าเก่ง มีคนไปเอาอ่ะ คนบ่กล้าไปเอาเขาเอาย่านนั่น ย่านเอามาเป็นของปลอมเว้ยเราขาย กะละมังซ้ำพี่ครับ เหรียญละเก้าบาท ผมสิว่าหนึ่งสู่ฟังเห็นเห็นบ่ครับ เหรียญนั่น หลวงพ่อฤาษีลิงดำครับนั่นแหละครับ เบิ่งของเราดีนะผมสิว่าหนึ่งสู่ฟังนะ เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับของผมครับ โตแท้แล้วเนี่ยโตแท้แล้วผมไปไหว้แล้วแล้วสิ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ย หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ฤาษี นี่แล้วตัวนี้แล้วที่เราอยากบวชครับฤาษีลิงดำ สิงห์บุรีอยู่นี่ครับสิงห์บุรีอยู่นี่เนี่ยเออ สิงห์บุรี เขาเจ้าเขาเจ้าเป็นในสัก อัน ผมนอนเอาแล้วเนี่ยนอนเอาแล้ว ของเราซื้อซื้ออย่างสูสูอยู่สูอยู่ใส่ สูอยู่สิงห์บุรีไหมแม่นแม่นของเราบ่ อภินิหารเราเนี่ย หลวงพ่อจวนเออหลวงพ่อจวน หลวงพ่อจวนแม่นละ กูถามซื้อเราอยู่เออ ตอนเราเป็นวัยรุ่นนี่เนี่ย ตอนเราเป็นวัยรุ่นครับครับ ตอนเราเป็นวัยรุ่นนะ เราตกน้ำมันวะ เราได้ตกน้ำบ่ มนุษย์กับสังคมในสู่มอมาสืบคนนะลูกเออละเบิ่งเอารถ เออละ เออ เออ เรียนของภาษาแมน เราย่างธุดงค์แม่เราย่างธุดงค์ครับ ย่างธุดงค์อยู่แปดปีบักษาคุยกับเราบ่แล้วเรากราบเราเราหนีเลย กราบเราเราผมหนีเลยเข้าใจไปตอนเราเป็นวัยรุ่นเข้าใจไหม คุยในหน่วยตากับเราได้ติกี้ ไปไหว้เรา บัดที่นี่บักซักกวนแม่นกวนเราตอนเราไปถวายเพล เป็นบ่ครับบ่ดีนะบ่ถวายเพลเด้ถวายภัตตาหารตอนเช้า ข้อบักซักมีมีเหรียญตอนนั้น อยู่นำผู้ใดวะเอาเก็บไว้เหรียญทองแดงครับเหรียญนี่ยังนี่แหละ แต่ตัวนี้ผมเอาอยู่อุดร ผมเอาอยู่อุดร อ่ะ เพิ่นนี่เบิ่งจังได๋สักบ่แล้วเวลาเฮาไปเฮาถามเพิ่นครับ แต่ผมจะเว้าสู่ฟัง คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของพระ เข้าใจไปกันถ้าเฮาศรัทธาเพิ่นบ่แม่น คำว่าศรัทธาในที่นี้สุเบิ่งดีๆเด้อ คันถ้าสุรู้จักจุดเล่าจังซี่ สุเข้าใจไหมที่บักษาแค่ได้เบิ่งนั่นล่ะคือบาดูนี่ คือบาดูนี่ เอาบาดูพระขึ้นมาบ่แม่นบาดูพระขึ้นมา เวลาเพิ่นคุยกันแล้วมันสิหายไปเลยบ่สักเสียหายไปเลย นั่นล่ะ เห็นว่าที่พวกกูคุยกัน บ่แม่นเด้น่ะ ที่กี้ เห็นป่ะนั่นล่ะเข้าใจไหมเอาของเฮาลงไปบ่ต้องเบิ่ง เบิ่งของพระเพิ่นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนี่ เวลาเพิ่นสิไปสิมาเนี่ยเพิ่นสิจำจุดกันให้ได้เข้าใจไหมเพิ่นสินั่งสมาธิก่อนเวลานั้น เนี่ยปากขันเป็นหมูนะเขาจะบอกใช่ไหม บางหมูแท้หมูแท้หมูรู้จักซักเด้อ บ่แล้วเวลาไปแล้วบอก หมูยิงบ่แตกเลยนะ เออ บ่แล้วเหรียญเหรียญหลวงปู่ฤาษีลิงดำเนี่ยน่ะ เข้าใจไป สู้จำบักหมูได้ปะ สู้เอาตัววงกลมออกมา ขีดใส่วงกลมกับสี่เหลี่ยม บักหมูห้องสิบแหม <coughs> บักหมูห้องสิบยิงบ่แตกเนี่ยน่ะ ยิงบ่แตกเนี่ยน่ะ เมื่อนั่นน่ะ มันให้พอมันร้องเลยน่ะกาตายเลยเนี่ยน่ะ สู้รู้จักว่าเหรียญใด เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำ บักหมูมีอยู่สองเหรียญ เหรียญหนึ่งเป็นเหรียญมาจากวัดป่าหนองแก้ว อุดรธานีเข้าใจไหมซอยนั่นนะซอยอยู่ที่พี่ที่บักสักไปซ่อมน่ะประปาน่ะเฮ้ย เออน่ะที่ถามขายน้ำน่ะเออน่ะเบิ่งนี่เด้ออยู่ในมือกูนี่ อุดรธานีเด้อนั่นล่ะ พอดีบักหมูเลยเอาเหรียญหลวงปู่ฤาษีลิงดำใส่ใส่โตไว้ บ่แตกพอมันยิ่งแท้เลยเข้าใจไหมอีดีนี่นี่ สมัยเป็นเราวัยรุ่นจำจำได้เนาะเราไปถ่ายรูปแล้วนี่ถ่ายบ่ติด ถ่ายบ่ติดถ้าผู้ใดบริจาคพันหนึ่งก็ถ่ายติด วัดเล่าน่ะเออ วัดพระนอนจักรีน่ะวัดไผ่ วัดฤาษีลิงดำบ่แม่นวัดวัดไผ่ละงัว วัดฤาษีลิงดำ เข้าใจไหม ผู้ใดอยากร้องก็ร้องมึงตัวแล่นรถทั้งผู้พัน <laughs> เราบอก <laughs> ลูกศิษย์แล้วว่า <laughs> แข็งปักเลยเราบอกเออแข็งปักเลยเราบอก เบิ่งดีๆกูจับภาพแล้วปิ้วหลวงปู่ เห็นป่ะนั่นแหละตอนเราเป็นวัยรุ่นเออ เออ แม่นแน่นั่นตอนนั้นเออ บริสุทธิ์ดังทองคำเลยเนี่ยของเราสักเดี๋ยวเบิ่งเนี่ยเออ ใครไปบ่แล้วแล้วนอนเอาทองคำ นอนเอาทองคำเขา เขาโตแล้วเลยเข้าใจไปเออ สักนอนแล้วเอาแล้วแล้วที่เก มาอยู่บันโกยเด้ข่อยนอน เข้าใจไป ที่ข่อยเป็นเด็กน้อยข่อยไปเที่ยวอะนะ เฮาหมูนี่เฮาหมู บ่ให้เฮาหมูหมูมันบ่กูบ่กล้า ต้องให้พ่อกูให้กูขี่รถบ่ละกายิงลูกชายเจ้าของอีหลีครับลองของครับ ของแท้เด้ครับ ผมสิบอกจุดอุดรเด้อ นี่แหละครับจุดนี้แหละครับนั่นแหละครับนี่แหละจุดลองของ เออ แล้วที่นี่นี่เบิ่งดีๆเด้อของผม ของผมเด้อ สู้จะยิงให้กูมันถึกเด้อเข้าใจไป ของบักซักเนี่ยของบักซักก็มี เดี๋ยวบอกมือเขามาก่อนของบักซักก็มี เส้นนี้ครับ ตั้งแต่สี่แยก สำเภามาฮอดสี่แยก สี่แยกของอัน กกย่างใหญ่สันตพล มีคนมาลอยยิงผมมีดีแต่ว่าสูจะยิงตรงสูจะเร่งให้มันตรงเด้อ ให้สูเร่งเอียงๆนะรถกูมาเอออีหลีครับอีหลี อันนี้กูคิดเอามาคุ้ยมาเคี้ยว กูคิดไอ้พวกออกมาล่องอยู่ เออ ตอนที่ว่าที่เขียวที่เขียว บิ๊กซี่นะครับเออ มันละคือเลยคือเลยคือบักห่าเนอะ เวลามันนั่งบ่อยผมก็นั่งสมาธิกันครับนั่น ผมไปนั่งอยู่บนโรงเรียนประจักษ์ มหาอุดนี่ยิ่งยิ่งหูขี่ก็บ่ตาย เสียกคุ้ยเนี่ยคุ้ยเสียกคุ้ยเสียกคุ้ยอัน เสียกคุ้ยหนังคุ้ยน่ะเออฟันเสียกคุ้ยฟันอะไรของกูมีน่ะเงี้ยไม่เขียวเออแล้วแล้วกลัวมาแล้วเออ บ่แล้วครับ เวลานอนนี่ให้เอามาให้ให้คิดมาว่างว่างใส่หูขี่เจ้าของ เข้าใจไปเออ บักเขียวอยู่บ้านน้องตู้แหม่ซอยน้ำแซ่บน่ะเออ เออล่ะ หมู่อ่างลี่เห็นไหมหมู่สาครอ่างลี่นะ นำหาของกูเขาเจ้าว่าให้กูหมื่นกว่าล้านปอนด์กูบ่ปล่อยบ่ให้บูชา หลังซุ่มครับ หลังซุ่มครับ หลังซุ่มเรียนนี่หยังบ่เนี่ยเออ บ่ได้นะที่ผมอันเนี้ยสอบสวนผมจะมันขึ้นน่ะ ที่ผมไปยืนอยู่อันผมไปกับบักใดวะเด็กน้อยไทยอุดรน่ะ เออ ไปเกียร์เกียร์ปลาสวายนะให้กับผู้หญิงนะมึงอย่ามาน้ำกูเลยอีฮาเนี่ยกูซีมึงนี่นะที่บักซากวางหน่วยตาล้วนๆนี่ครับ คุยกันตอนเป็นเด็กน้อยนะเออ ให้กูมันเลยว่าให้กูใหญ่ก่อนค่อยนำสี่กูว่าซั่นข่อยบ่รู้ดอกว่าผู้ใด